ไอ้เจี๊ยบกระป๋อมเอครับ นี่ออกไปเถอะ ครับผม โอ้โหเป็นปอมเอฟ กัดที่แรกผมนึกว่ากัดไม่โดน ไม่วัดไม่ถนัดด้วยดีนะทะลุ นี่เจ้าเบ็ดดีนะตัวเบ็ดคม กับปอมเอครับผม ช่อนครับ ไซโลครับโลอัพตัวนี้ ปอมเอตัวโปรด เหลืองเลมอน ปอมเอ มีเฮลั่นคอ กัดทีแรกนึกว่าไปโดนครับรถส่งสายไปกระตุกตึ๊กตึ๊กนึกว่าขายแล้ววัดไม่ถนัดด้วยไอ้ขวากับเสา ไอ้ซ้ายกับต้นไม้ต้องวัดอย่างนี้ มันยกเอา ดีถ้าเบ็ดคมทะลุเอ้ย กัดใกล้ๆด้วยแหละถึงวัดอยู่โอเคครับฝากผลงานกับปอมเอบายนะเป็นหนึ่งกับสาย พี อี ตองหนึ่ง เบอร์ตองครับ ของดีใครก็รู้ครับเบอร์ตองคัน แอร์เกียร์แอคคอร์ดนาโนเวทแปดสิบเจ็ด แก้วสุดยอดพี่น้องนี่หมานที่เป่งไง